เกือบ2 ปีนะเกือบ2 ปีมันก็จะมีความเข้าใจเรื่อง ขนบประเพณีนะครับ ทาง ท่านนายกสมาคมก็ไปเชิญผมจ๋าและทีมงานได้คิดในการที่จะ โยงใยเรื่องของจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าเท่าที่ผมมีความรู้เรื่องของ พี่น้องมุสลิมในเชียงใหม่เนี่ยก็มีอยู่หลายพื้นที่นะครับซึ่งมากที่สุดก็น่าจะเป็นแถวช้างคลานนะตรงนี้เองเนี่ยผมก็ไม่เคยรู้นะเพราะว่าผมไม่เคยเห็นมัสยิดเนี่ยมัสยิดอยู่ข้างในผมไม่เคยเห็นแต่ช้างคลานเนี่ยผมเห็นผมเป็นนายอำเภอสารภีผมก็ไปร่วมงานกับที่สารภีนะครับก็มีพี่น้องมุสลิมที่นั่นนะครับก็เรียนว่าวันนี้มา มีสมาชิกจำนวนมาก การตั้งเป็นชมรมหรือสมาคมก็ตามเนี่ย ผมมีความคิดว่า เวลาถ่ายทอดอะไรสักเรื่องหนึ่งเนี่ยมันเนี่ยมีพันธมิตรอยู่รอบๆตัวอีกเยอะเลย เวลาพูดจาอะไรไปทีมันก็ง่ายนะครับไม่แล้วก็ได้ทุกวันนะก็ไปกันอยู่เพราะว่า ก็บางครั้งผมก็ไป ก็ต้องเรียนอย่างนี้ว่าผมเป็นนายพุทธบางทีผมก็ดื่มบ้างแต่พี่น้องมุสลิมนี่เป็นเพื่อนผมก็นั่งดูผมดื่มก็ไม่เป็นไรก็นั่งอยู่ด้วยกันนะครับก็ไม่เป็นไรก็ท่านก็ไม่ได้ดื่มอะไรก็ไม่ได้ผิดกับหลักศาสนาเพราะผมเองไม่ให้ท่านดื่มอยู่แล้ว ดื่มเบียร์อะไรนิดหน่อยผมก็ดื่มคนเดียวอะไรอย่างนี้เป็นต้นนั้นในหลักการอยู่ร่วมกันเนี่ยผมคิดว่า ถ้าเรามีความเข้าใจ ซึ่งกันและกัน มันเป็นความเชื่อและความศรัทธา นะเรา เชื่อในองค์อัลเลาะห์ท่านเชื่อในองค์อัลเลาะห์ผมเชื่อในเรื่องของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามันก็เป็นความเชื่อที่เรื่องที่ดีเป็นเรื่องความเชื่อและความศรัทธาของแต่ละผู้แต่ละคนแต่ละวัฒนธรรม ถามก็คือว่าในเชียงใหม่เราเนี่ยนะที่มาที่เนี่ยนะเราเองเราก็ ช่วยกันรับแขกพี่น้องมุสลิมมาผม นั้นเราก็ต้องช่วยกัน นะเมื่อเนี่ยช่วงผมย้ายมาจากทุ่งว่าตั้งประมาณปี47ปลายปีนะจนถึงวันนี้11 ปี 12 ปีนะฮะ ผม ทุกวันนี้บางหมานขายความสุภาพสตรีรุ่นหลังๆเนี่ยอย่างรุ่นนี้พิธีกรเก่งมากนะครับก็จะเจริญรอยตามรุ่นพี่รุ่นป้ารุ่นน้าไปนะครับก็หวังว่าผมเองก็อยู่ลำปางไม่มีนะลำปางไม่มีสมาคม มุสลิมแล้วก็พวกเราทุกท่าน ทั้ง ท่านเจ้าอิหม่ามนะครับ ท่านนายกสมาคมแล้วก็ทีมที่ปรึกษาจังหวัดก็ได้มอบมามีอะไรที่ทางจังหวัดจะ ส่งเสริมสนับสนุนได้ท่านก็
ให้แนวทางและเป็นนิมิตหมายอันดีสำหรับผู้นำของบ้านเมืองเรานะคะที่ได้เข้าใจหลักการของความเป็นอยู่ของคนมุสลิมเป็นอย่างดีนะคะซึ่งก็ทำให้กลุ่มสตรีของเราเนี่ยจะได้มีแนวทางในการดำเนินงานได้อย่างคล่องตัวมากขึ้นค่ะลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านอิหม่ามประจำมัสยิดช้างเผือกท่านผู้ทรงคุณวุฒิจุฬาราชมนตรีอาจารย์สรกิจอาซันได้ขึ้นกล่าวและขอดุอา ขอเชิญค่ะ
วัฒนธรรมเชียงใหม่ และแก่ผู้มีเกียรติทุกท่าน วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ทาง ชุมชนมัสยิดอันนูรช้างเผือก ได้มีโอกาสที่จะได้ต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน และถือว่าเป็น วันเริ่มต้นที่ดีอีกอันหนึ่งที่จะเป็นงานเป็นกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในชุมชนในมัสยิดช้างเผือกของเรา นั่นก็คือเรื่องของสมาคมสตรีมุสลิมเชียงใหม่นะครับ ซึ่ง เรื่องของ บรรดามุสลิมะ บรรดา สตรีทั้งหลายนี้ โดยหลักการของอิสลามแล้วก็ถือว่าเป็น เรื่องสำคัญ นะครับ เป็น แกนหลักผมจะบอกกับ คนทางใต้ตลอดเวลาว่านะครับพวกเราจังหวัดมุสลิมในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเราไม่ได้มีความรู้สึกกับพี่น้องชาวพุทธชาวคริสต์ชาวพราหมณ์ชาวฮินดูที่อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่มาเป็นระยะเวลาร้อยปีแล้วนะครับที่เรา
คือพอดีจะขออนุญาตพูดเรื่องไหนๆเราก็มาพูดเรื่องนี้นะคะ เรื่อง เกี่ยวกับศาสนาเพราะว่ามาอยู่เชียงใหม่นี่นานแล้วแต่ทำอย่างไรให้คนเขาเห็นว่าจริงๆแล้วเรารวมกันได้ ไม่ว่าจะเป็นคริสต์พราหมณ์ฮินดูซิกมุสลิมถ้าศาสนสถาน
ขอขอบคุณมากค่ะเป็นกำลังใจที่ดีเยี่ยม
นะครับ มุสลิมเนี่ยได้สตรีมุสลิมได้จริงๆถ้าเราย้อนไปประวัติศาสตร์นิดนึงนะครับเราจะเห็นว่า นางกอริยะซึ่งเป็นภรรยาท่านนบี เป็นผู้ที่ศรัทธาเป็นผู้ที่ให้กำลัง วะสลามุอะลาอัชรฟินนบียะมุสลินวะอะลาอาลีวะอัศฮาบิอัจมัอีนอัลลอฮุมะร็อบะนาตะกับบลมินนะกะสลามุร็อบบะนาอินนะกะรออูฟุรเราะฮีมอัลลอฮุมะร็อบบะนาลาตุอาคิซนาอินนะซีนาอัคตอนาร็อบบะนาวะลาตะฮมิลอะลัยฮิศรกัมาฮะมัลตะฮูอะลาลซีนะมินกับลินาร็อบบะนาซะลัมนาอันฟุซะนาวะอิลลัมรอบบิจอัลนีมุกีมัสศอลาติวะมินซุริยะตีร็อบบะนา วะตะกับบลดุอาร็อบบะนาฆฟิรลีวะลิวา